เนี่ยผมพูดตลอดเวลานะ มือในสภาเนี่ยไม่สำคัญเท่าศรัทธาประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าท่านอยากอยู่ต่อท่านต้องช่างสร้างศรัทธาประชาชนให้ได้ ท่านอย่าคิดว่าท่านมีกฎหมายท่านอย่าคิดว่าท่านมีสสในสภาเพียงพอท่านอย่าคิดว่ามีกล้วยมีอะไรต่ออะไรอย่าไปคิดนะคิดอย่างเดียวว่าจะเรียกศรัทธาประชาชนได้ไงศรัทธาแรกเรียกได้นี่นี่เชื่อผมเถอะอย่าไปอายอย่าไปคิดว่าผมแนะนำเลยไม่อยากทำใส่ พี พี อี ลงไป โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วก็ไปที่ศูนย์บางซื่อที่คุณรอฉีดวัคซีนไปตรงนี้ก่อนรับรองเลยนี่ศรัทธาจะฟื้นขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ นี่เชื่อผมลองเชื่อผมหน่อยดิถือว่าเชื่อพี่ก็แล้วกันน้องเอ้ยจากนี้ไป ถึงสิ้นปีนี้ เราประเทศไทยต้องพร้อมกลับเข้าไปสู่ใน New Normal ให้ได้ นะครับ ไม่เช่นนั้น พังนะ เพราะว่าเยียวยาเนี่ยคืออันหนึ่งที่ท่าน ทำได้ไม่ทั่วถึง ทำได้ไม่คุ้มเพราะอะไรผมก็เห็นใจ นะครับหนึ่งความเข้าใจทุกข์ยากของประชาชนไม่เท่ากัน สองเนี่ย ตังค์ไม่พอตังค์มีน้อย ท่านนายก ท่านใส่ พี พี อี นะ แล้วบุกไปโรงพยาบาลสนามเลยนะเท่เลยนะคนตบมือให้หมดเลย นี่ท่านใส่ พี พี อี ลงไปโรงพยาบาลสนามไปเช็คดูท่านจะได้รู้จริงๆว่าเออที่เขาพูดกันมันจริงบางทีท่านก็รำคาญไม่อยากฟังไปเห็นจริงๆนะจริงแล้วทุกคนจะระดมกันเข้ามาช่วย นะครับหมอหนูหมอหนูก็จะวิ่งตามเลยนะเพราะฉะนั้นจะได้เห็นหมดว่าอะไรมันจะต้องทำแล้วท่านจะได้จัดลำดับความสำคัญก่อนหลังได้สั่งการใช้งบประมาณและใช้กำลังคนได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าท่านอย่า work from home แต่ง พี พี อี ลงไปเลย นะครับลงไปในสนามเลยนะครับ